สวัสดีครอบครัว แปดแปดแปด ทุกท่านค่ะ แอดมินขอพื้นที่หนึ่งคลิปสำหรับแจ้งข่าวการร่วมเพาะเมล็ดในปี สองพันยี่สิบสี่ เรากำลังจะมีจัดพิมพ์หนังสือสวดมนต์ค่ะ แค่ หนึ่งพัน เล่มเท่านั้น เอ่อ เราจะคัดบทสวดที่เหมาะสมกับอริยชนในยุคของพลังงานใหม่นี้ บทสวดไหนที่เหมาะสมและบทสวดไหนที่ไม่ควรเอามาสวด แล้วเราก็จะรู้ว่าแต่ละบทสวดวางจิตวางอารมณ์อย่างไร มีอานุภาพมีอานิสงส์อย่างไร เราจะได้จัดยาให้เหมาะกับตัวเองในการปรับอย่างไร วิธีใช้อย่างไร จัดยาให้ถูกโรคนะคะ การสวดมนต์มีสามระดับนะคะ ระดับแรกมันเป็นลักษณะที่ให้เราคุ้นชินกับอักขระภาษา คือพูดเป็นสวดเป็นนะคะ แต่แล้วก็ระดับกลาง พอเราสวดเป็นแล้วคล่องแล้ว ทีนี้เราจะมารู้ว่า เราจะมารู้ว่า แต่ละบทสวดมีอานุภาพมีอานิสงส์อย่างไร ก็เหมือนกับยา แต่ละบทสวดเนี่ยช่วยอะไรรักษาอะไรสรรพคุณนะคะ เราจะได้จัดยาให้ถูกโรคของเราค่ะ แล้วขั้นสูงคือการนำมาใช้งานค่ะ เราจะรู้วิธีนำพลังทิพย์ศักดิ์สิทธิ์มาใช้ เราจะดึงพลังของอานุภาพ อานุภาพอานิสงส์เนี่ยค่ะ เป็นพลังทิพย์ศักดิ์สิทธิ์จากบทสวดมนต์จากภาษาศักดิ์สิทธิ์นี้ เราจะดึงเข้ามาในชีวิตของเราและนำไปใช้งานอย่างไร เราจะได้รู้กันในเล่มนี้ค่ะว่าเราจะปรับแต่งตรงไหน เราจะเสริมอะไร โชคลาภ นำไปรักษา หรือว่าเมตตา เสน่ห์ แต่จริงๆคนใส่เหรียญสีจักราก็มีเมตตา มีเสน่ห์กันอยู่แล้วในตัว ค่ะ ก็ในหนังสือนี้ก็จะบอกถึงวิธีการใช้เหรียญสีจักราอย่างละเอียดด้วย ก็ประมาณว่าเราได้ล็อกเป้า เรารู้วิธี เรารู้วิธีใช้ รู้วิธีล็อกเป้า เสร็จแล้วเรายิงไม่พลาดแน่นอนค่ะ สำหรับเรื่องของการเอาไปใช้ในเรื่องของการอธิษฐาน หรือว่าเราจะนำไปใช้รักษาคนอื่น หรือรักษาตัวเอง แก้ไขตัวเอง คือแก้เน้น เน้นแก้ไขดูแลรักษาตัวเองก่อนนะคะ ฉะนั้นเล่มนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะพิสูจน์ทดสอบทดลอง ให้รู้จริงเห็นจริงด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็คนที่ต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองจริงๆ แล้วยังมีเกร็ดวิชาต่างๆที่ตกผลึกมาแล้ว มาให้เราในเล่มนี้ด้วย เล่มนี้จะแบบเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย ไม่เน้นน้ำเว่นเวอร์เยอะแยะ ไม่เอาค่ะ เราไม่เน้นความรู้แล้ว เราเน้นการปฏิบัติจริง บางคนความรู้เยอะ ข้อมูลเยอะแยะเสร็จแล้วก็ ข้อมูลขัดแย้งกันเอง แล้วก็จัดการกับชีวิตตัวเองไม่ได้ด้วย เพราะว่าข้อมูลมันขัดแย้งกันเอง ไม่รู้จะทำอะไรยังไงต่อไป มันก็เลยไม่มีหลักการ มันก็เลยไม่มีหลักที่จะปฏิบัติอะไรเลย ได้แต่แสวงหาความรู้ไปเรื่อยๆ เล่มนี้เน้นผู้ที่ทำจริง ปฏิบัติจริงเท่านั้นค่ะ จึงจะได้ผลจริง ให้เป็นประสบการณ์ของตัวเอง ก็คือความรู้จริงของ ท่านท่านนั้นเอง ชนิดที่พึ่งพาตัวเองได้โดยมีธรรมนำทาง ธรรมก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือความจริง กลับเข้าหาตัวเองค่ะ ดูแลตัวเองก่อน คนที่ต้องการที่จะเอาไปแค่ประดับความรู้นะคะ อย่าเอาไปค่ะ แต่ถ้าจะร่วมทำบุญจัดพิมพ์อ่ะ ยินดีค่ะ องค์ความรู้ต่างๆที่อยู่ในเล่มก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ คือท่านสงสารผู้คนในยุคนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าเล่มนี้ ผู้คนที่ได้ไปทดสอบทดลองกับตัวเองจริงๆ ก็จะได้หลักในการดำเนินชีวิตหลังจากนี้ในยุคแบบนี้ค่ะ เนื้อหาคือทางโลกล้วนๆ ไม่น่าเบื่อค่ะ มันไม่ใช่หนังสือธรรมะ เป็นหนังสือการปฏิบัติแบบทางโลกเลย โดยใช้ธรรมนำทาง ธรรมนำโลก อยู่กับโลกอย่างคนมีธรรม ใช้ธรรมนำโลกค่ะ จะได้ไม่ไหลลงต่ำแน่นอน เกร็ดความรู้ต่างๆนะคะ ก็เช่น การทำบุญกับพระแท้ พระปลอม ทำยังไง ดูยังไง เกิดผลในชีวิตอย่างไร เราจะตาสว่างขึ้นมากค่ะ ทำไมถึงทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำไมทำบุญแล้วถึงได้วิบากกลับมา ทำไมทำบุญแล้วมันมาบล็อกพลังงานไหลเวียนในชีวิตเรา ทำให้ชีวิตเราติดขัดไม่ไหลลื่น แล้วก็วิธีแก้ไข แล้ววิธีทำบุญกินผลชาตินี้ ทำอย่างไร เก็บบุญไว้ชาติหน้าทำอย่างไร โดนพลังงานมืดครอบงำ สังเกตอย่างไร พลังมืดจากวัตถุอาถรรพ์แก้ไขยังไง หรือจากวิญญาณมืด อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีวิธีแก้ให้เบื้องต้น วิธีสังเกต แล้วก็วิธีแก้เบื้องต้นค่ะ คือเจ้าภาพ ห้าร้อย บาทนะคะ จะได้หนึ่งเล่ม ห้าร้อย บาทกับวิชาความรู้แบบนี้ คุ้มมากๆค่ะ ยังมีวิชาเบิกบุญ เบิกทรัพย์ที่ถูกต้องด้วย แล้วก็คนดีๆเนี่ย คนดีจริงๆเนี่ยดูยังไง แล้วก็เอาไปสังเกตตัวเองด้วย การปล่อยปลา การกรวดน้ำที่ถูกต้อง แต่ละหัวข้อดูเหมือนแบบพื้นฐานมากๆเลยนะคะ แต่มันจะมีแบบเกร็ดเล็กๆน้อยๆน่ะ ที่เราไม่รู้กันจริงๆ แต่ละคนก็สังเกตดูเอาค่ะ ว่าทำดีที่สุดแล้ว แล้วทำไมชีวิตถึงไม่ดีขึ้นจริงๆสักที คิดดีก็แล้ว ทำดีก็แล้ว แต่ทำไมถึงโคตรซวยเลย เราจะรู้จุดนี้ค่ะ จุดที่มัน มันบล็อกเราไว้ ก็เป็นจุดประสงค์ของการทำเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรับฐานกันให้แน่นๆ ค่ะ เพราะช่วงนี้มันเป็นการที่เราจะต้องเพาะเมล็ดใหม่ มาปรับฐานไปพร้อมกันค่ะ หัวข้อหลายๆหัวข้อหลายคนรู้อยู่แล้ว แต่มันจะมีลึกๆหลายๆอย่างที่น้อยคนที่จะรู้จริงๆ ความลึกซึ้งหลายๆอย่างในแต่ละหัวข้อที่มีผลกับชีวิตมนุษย์เรา ยังมีเรื่องการแผ่แสงแผ่บุญออกไปด้วย เราแผ่แสงออกไป เราเข้าใจว่าเราแผ่แสงแผ่บุญออกไป แต่ทำไมถึงดึงความซวยเข้ามา และเราจะได้รู้วิธีทำที่ถูกต้อง โดยไม่กระทบกับโลกวิญญาณ มันถูกต้องในกฎของโลกวิญญาณด้วยค่ะ เนื้อหาความรู้วิธีการทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้นะคะ ระยะเวลา สาม ปีที่แอดมินเคยนำเสนอไปบอกว่าเรากำลังจะสร้างสันติเจดีย์มหาศรีจักรวาลกัน และทีนี้ก็ได้มีประสบการณ์ความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่อยู่ในเล่มเนี้ยค่ะ มาให้มาสอนมาได้รู้ได้เห็นจริงประสบการณ์จริง ได้ทดสอบทดลองเอง แล้วก็เข้าใจในหลายๆอย่างว่าในชุมชนกลุ่มจิตวิญญาณของเราเนี่ย มันมีเล็กๆน้อยๆที่เราเข้าใจผิดเพี้ยนกันอยู่ เราน่าจะมาปรับปรับฐานที่มันสามารถคนที่สามารถปรับได้อะค่ะ เปิดใจและมาปรับฐานร่วมกันค่ะ พอทดสอบทดลองได้รู้เห็นจริงแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เมตตาค่ะ ให้นำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆด้วย ก็ทั้งเล่มเลย เป็นวิชาความรู้ที่ผู้ถ่ายทอดก็ได้ประสบจริงมาแล้ว แล้วก็มีลูกศิษย์กลุ่มหนึ่ง และหนึ่งในนั้นก็มีแอดมินด้วย ที่ได้ทดสอบทดลองแล้วก็ปฏิบัติจริงเห็นผลจริง เกิดประสบการณ์จริงกับตัวเองมาแล้ว จึงได้นำมาเสนอเพื่อนๆค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับจิตใจค่ะ ในแบบของพุทธศาสตร์ เราอริยชนไม่ควรพลาดเลยค่ะ มาร่วมเชื่อมพลังทิพยศักดิ์สิทธิ์ลงสู่พื้นโลกด้วยกัน ก็รายได้เมื่อหักค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างแล้วก็จะเป็นการถวายแล้วก็ซื้อที่สำหรับขึ้นเจดีย์ค่ะ เราสร้างเจดีย์ เราสร้างพีระมิด ฐานของเราควรที่จะแน่นที่สุด ชีวิตเราก็เหมือนกัน ขณะที่เรากำลังก้าวไปสู่ยุคใหม่ สำหรับแอดมินแล้ว แอดมินเลือกทำในการวางรากฐานให้ชีวิตใหม่ของตัวเอง แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เลือกอะไรในการวางรากฐานให้ชีวิตของตัวเองในโลกนี้ จัดพิมพ์เพียง หนึ่งพัน เล่มนะคะ ส่งต้นฉบับ กุมภาพันธ์ ช่วงเวลานี้ก็รวบรวมเคล็ดวิชาต่างๆ เก็บความรู้ คือเราก็อยากจะให้ได้มากที่สุดนะนะคะ แล้วจะจัดส่งให้ ภายในเดือนเมษายน เราน่าจะเห็นรูปเล่มแล้ว ก็ร่วมกันได้เลยตั้งแต่บัดนี้นะคะ ส่งสลิป แจ้งที่อยู่เหมือนเดิมที่ Facebook Key of Life แปดแปดแปด ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ครบนะคะ พิมพ์มาให้แอดมินด้วยนะ ห้าร้อยบาทรับหนึ่งเล่ม แต่ถ้าเกิดใครจะรับเหรียญไปด้วย มันก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ จะถึงเมษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้น ผู้ที่ไม่เข้าใจ ผู้ที่ไม่เข้าใจ ก็ยังจะวิ่งตามหาอยู่ แต่ผู้ที่พบแล้วจะหยุด แล้วเรามาสร้างลงมือทำปฏิบัติจริงกันจริงๆ เราเคยเป็นผู้ไม่รู้ และตอนนี้รู้แล้วว่ายิ่งหา ยิ่งห่าง ยิ่งเดินทางก็ยิ่งวน ตอนนี้รู้แล้วค่ะ ยอมจำนน มาร่วมสร้างร่วมเพาะเมล็ดด้วยจิตใหม่ของเราค่ะ รักเสมอนะคะ